สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี วันนี้ <laughs> แต่งชุดชุดสวยนะคะ ชุดสวยบ่ได้ไปใส่หรอกค่ะ ย่างอ้อมบ้าน มามามาไปอย่างนั้น มามามา ไปกับคุณนายนะคะ ขาคือจังอันนั้น ไปแล้วพี่น้อง หันเสียงตะโพก เสียงตะโพก เสียงตะโพกคุณนาย แต่งตุดแต่งชุดงามๆย่างอ้อมบ้าน <laughs> ฮะ มีเวียกบ่มีเวียก เป็นจังได ฮะเป็นจังได ไปไป ยามมื้อแลงพี่น้อง อากาศ เย็นเย็น ย่างออกกำลังกาย ต้องสำรวจเส้นทางให้ปลอดภัย ปลอดภัยสะดวกปลอดภัยแล้วไปเลย ไปกับคุณนายนะคะ คุณนาย วันนี้ ชุดสีแดงซันตาคลอส หืม ไปไป เออไปกับอุ้ม รถเพิ่นเด้อ อืมงัวได้นั่นงัวเห็นงัวบ่น่ะย่านบ่ย่านงัวบ่พุ่น งัวหลายตัวแล้วนั่น <laughs> ไปไป บ่มีเวียกค่ะพี่น้องแต่งตัวงามๆย่างอ้อมบ้านให้หมาเฮาเล่น มากับเพื่อนรู้ใจนะคะ โอ้ พี่น้องอันบ้านพี่ปีคือจังทักทายหลายแต่เสียงเฮา บ่เคยเห็นคนงามบ่ นั่นสิไปนะมาพี่มาพี่ อ้อมบ้านอ้อมบ้าน ซานตาคลอสใกล้สิฮอดปีใหม่แล้วเนาะ จักหน่อยก็ฮอดตัวเดือนสองเดือนก็ฮอดแล้วปีใหม่ เตรียมพร้อมไว้ ย่างเลาะบ้านค่ะ แต่งตัวงามๆย่างเลาะบ้าน สาวอุ้มกับ คุณนายมีตัง โอ้ เอาจุดแดงบ่เห็นจุดแดงบ่เพื่อนมาทักทาย น้ำหลูน้ำทางเลยคุณนาย ลง อุ้มใส่ชุดแดงมา อย่าเฮากันอย่าเฮากัน อิหยัง เป็นจั่งใด ผาย้วย ตังโอ้ แล่นลบซ้ายลบขวาอยู่คุณนายก็ได้ เจ้าหญิงอุ้มนะคะ ไปไป มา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 ตัง ตังมา เห็นชุดนี่แหละคิดหอด จะหอดเทศกาลปีใหม่เนาะ ชุดแดง ย่างเพอเวอร์เพอเวอร์ ตังตัง วันนี้อากาศครึ้มเมิดมือ สิหนาวบ่ อากาศจังครึ้มแต่ ทองไอ้ทอง ทองเมื่อยเหรอ ทองเมื่อยเหรอคุณ <laughs> ทองกับเมื่อย หายไป ไปหากินหญ้าเดินนั่นไปอย่างขึ้นไปตากินดีเลย หามามา <laughs> เรามีเวียก ใส่ชุดงามๆย่างอ้อมบ้านซื่อๆนี่ล่ะ นั่น ไปไป ไปทางใดหาสาวแก้วทักทายสาวแก้วมึง ไปยังนั่น
แก้วน่ะบ่มีหมู่โดนแล้ว
ฮะ ไปแล้วไปทางไหนนั่น โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อุ้มมาหยังอุ้มมาหยัง
ทางหน้ามันคือถอนเนาะ
แต่ละมือมัน
เฮ้ยเฮ้ย
เออ
สาวแก้วสาวแก้วสาวแก้วอย่าถอดชุดเขาเด้อพุ่น
แก้ว
<laughs> ก่อนหมู่แล้วเนาะใกล้สิฮอดปีใหม่แล้ว
แก้วห้ามดึงเด้อ
ใกล้สิฮอดปีใหม่แล้ว ขาดขาด <laughs> แก้วสิย้ำแล้วนั่นแก้วย้ำแล้ว
อย่าดึง
<laughs>
ห้ามดึงห้ามดึง
ปากขาบเอาวะ บ่ดึงแต่ปากขาบ
ฮะ เออ
ปากขาบเอาเด้อ
บ่หูอยู่แล้ว โอ้อ้าว
ลากัน ไม่ได้กินหรอก
อืม
มุดเอา ไป ไปเว้น เว้นไป กินน้ำนอกไป
น้องย่านญาติเห็นบ่ได้
ถือหนีแล้วพุ่นทางพุ่น
ถือหนีมาเซย อย่าขึ้นบ่ทันเด้
อืม
พี่นกคือกันพี่นกยางมาหิวยาแน่นหนีเลยได้
<laughs>
<laughs> ก็อยากหัวที่เดียว
ยัน ยันเขาหยาด
อยากก็อยากหิวยาแน่นเลยน่ะ
แต่งตัวงามๆย่างเลาะบ้านซื่อๆนี่ล่ะ
ชุดอย่างเนี่ยคริสต์มาส
อืม
อุ้มบุญมีชุดคริสต์มาสก่อนเขาเลย
มีตั้งแต่
ได้ได้ชุดอันยัง
ชุดตั้งแต่ปีกายได้แล้วนี่
ชุดยังอ่ะชุดที่จะประกวดกฐินเนี่ย
ชุดประกวดกฐินบ่ทันมี สมัครไว้แล้วแต่บ่ทันมีชุด
แกบอกว่ามีชุดใส่ชุดเก่าหรอวะ
<laughs> เจ้าก็ลงสมัครติ
บ่
<laughs>
เอาให้บแลนก่อนเถอะนะ เอาบแลนผ่านแล้วค่อยว่ากัน หุ่มก็ผ่านเฉลย แก้วกลัวอุ้มพี่อุ้มแย่งหวงกินคือกันเด้นี่ เหนียวยามาผีใส่
ใจทองไปเฮ็ดอีหยังนั่นนางคุ้ม โอ้ผู้ผู้คุ้ม
โอ้ย กูได้มา
ก็ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกๆท่านนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้ก่อนนะคะ
ไอ้ ไม่ยินนี่
สวัสดีค่ะ